ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ความสงบสุขของผู้คนเริ่มถูกรบกวนด้วยปรากฏการณ์ประหลาด เมื่อยามค่ำคืน จะมีแสงไฟสีแดงสลัวลอยวนเวียนอยู่บนท้องฟ้า ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว และเล่าลือกันว่า เป็นฝีมือของกระสือ ผีร้ายที่ชอบกินของสดของคาว บางก็ว่าเห็นแสงนั้นลอยวนเวียนอยู่แถวท้ายหมู่บ้าน บางก็ว่าเห็นมันลอยผ่านหน้าต่างบ้านยามดึก แกแกแก นั่นไงกระสือมันออกมาหากินแล้ว เออ จริงด้วย พวกเรารีบเข้าบ้านกันเถอะเร็วเข้า ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้าน มีเพียงชายชราผู้หนึ่งนามว่าตาหง่าที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เขามักจะพูดเยาะเย้ยชาวบ้านว่างมงาย และคอยอธิบายว่า แสงประหลาดนั้นอาจเป็นเพียงแค่แสงสะท้อนจากเครื่องบิน หรือไฟจากเสาส่งสัญญาณ ทุกครั้งที่มีคนมาเล่าเรื่องผีสางให้ฟัง ตาหง่าจะส่ายหน้าและบอกว่า ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้หรอก พวกเอ็งน่ะคิดไปเอง ในคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านพร้อมใจกันนำของคาว ของหวาน มาเซ่นไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อท้ายหมู่บ้าน หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกป้องพวกเขาจากภัยอันตราย มีทั้งไก่ต้ม ผลไม้ และขนมนานาชนิดวางเรียงกันอยู่หน้าศาล พร้อมธูปเทียนที่ส่งกลิ่นหอมอบอวล ตาหง่าที่เดินผ่านมาเห็นเข้า ก็อดที่จะส่ายหน้าด้วยความระอาไม่ได้ นี่พวกเอ็งเอาของพวกนี้มาวางทิ้งไว้ทำไม จะรวยจะดีต้องขยันทำมาหากิน ไม่ใช่มานั่งขอพรอย่างนี้ เสียของเปล่าๆ ตาหง่าบ่นให้ชาวบ้านฟัง แต่ไม่มีใครสนใจคำพูดของแก พวกเขายังคงทำพิธีกรรมต่อไป บางคนนั่งสวดมนต์ บางคนก็จุดธูปเทียนไหว้ขอพร ท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ ค่ำคืนนั้น ยายจันเพื่อนบ้านของตาหง่า สังเกตเห็นแสงไฟสีแดงลอยวนเวียนอยู่แถวศาลเจ้าพ่อ จึงรีบวิ่งไปบอกตาหง่าที่กำลังจะกลับบ้าน ตาหง่าตาหง่า มาดูนี่เร็ว แสงนั่นมันลอยมาทางศาลเจ้าพ่อแล้ว มันต้องเป็นกระสือแน่ๆเลย โถเอ้ย ยายจัน แกก็จะมาหลอกฉันอีกแล้ว กลับไปนอนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ อย่ามาทำให้คนแก่อย่างฉันตกใจกลางดึกแบบนี้เลย ยายจันได้แต่มองตามแสงประหลาดนั้นด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะรีบกลับเข้าบ้านไปเช่นกัน คืนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ศาลเจ้าพ่อ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และแสงจันทร์ที่ส่องสลัวลงมาเป็นพยาน แต่เช้าวันรุ่งขึ้น สิ่งที่ชาวบ้านพบเห็นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ยายจันตื่นแต่เช้าไปดูของเซ่นไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อ เมื่อไปถึงก็พบว่าของเซ่นไหว้ทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งไก่ต้ม ผลไม้ และขนมต่างๆที่ชาวบ้านนำมาวางไว้เมื่อคืน มาดูกันเร็ว มาดูกันเร็ว ของที่เซ่นไหว้หายไปหมดแล้ว ยายจันตะโกนเรียกชาวบ้าน ชาวบ้านต่างพากันมามุงดู บางคนเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆศาลเจ้าพ่อ จนกระทั่งพบรอยเลือดและเศษกระดูกไก่อยู่ด้านหลังศาล ห่างออกไปประมาณ3 เมตร ความหวาดกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเมื่อคืนน่ะมีกระสือมา แสงไฟสีแดงที่เห็นนั่นแหละ มันต้องเป็นกระสือแน่ๆ นี่ไง ฉันบอกแกแล้วว่ามันเป็นกระสือ แสงไฟสีแดงที่เห็นเมื่อคืนนั่นแหละ มันต้องใช่กระสือจริงๆแน่ แกเชื่อฉันสิตะงา แกมีหลักฐานหรือไม่ล่ะยายจัน แกเห็นกับตาตัวเองหรือเปล่า มันอาจจะเป็นหมาแมวเอาไปกินก็ได้ กระสืออะไรนั่นนะ มันไม่มีจริงหรอก ตาหง่าส่ายหน้าแล้วเดินจากไป ทิ้งให้ยายจันและชาวบ้านยังคงเดินหาเศษของที่เซ่นไหว้ต่อไป ทุกคนต่างเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของกระสือแน่ๆ เพราะไม่มีสัตว์ตัวไหนจะกินของทั้งหมดได้ภายในคืนเดียว แถมยังทิ้งรอยเลือดไว้ด้วย เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วหมู่บ้าน บางคนเริ่มไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน ในขณะที่ชาวบ้านกำลังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยายจันก็ได้รับข่าวดีว่า ลูกสาวของเธอชื่อแป้งหอม กำลังจะกลับมาเยี่ยมบ้าน พร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะได้เผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครคาดคิด แป้งหอมกลับมาถึงบ้านพร้อมกับเพื่อนๆอีก4 คน ยายจันดีใจที่ได้เจอลูกสาว แต่ก็เป็นห่วงเพราะสถานการณ์ในหมู่บ้านกำลังไม่ปกติ แป้งหอมรีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว นี่เพื่อนๆของหนูเอง พวกเราจะมาพักผ่อนสัก2-3 วันค่ะ ยายจันรีบจัดเตรียมที่พักให้ทุกคน พร้อมกับกำชับลูกสาวและเพื่อนๆว่า ช่วงนี้อย่าออกไปไหนตอนกลางคืนเด็ดขาด ในหมู่บ้านมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น แป้งหอมไม่ได้ใส่ใจคำเตือนของแม่มากนัก เธอคิดว่าแม่คงกังวลเกินไป คืนนั้นเมื่อทุกคนหิวข้าว พวกเธอจึงลุกขึ้นมาทำอาหารกินกันดึกๆ กลิ่นไก่ทอดหอมฟุ้งไปทั่ว ขณะนั้นเองที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน กระสือสาวได้กลิ่นหอมของอาหาร มันจึงถอดหัวออกจากร่าง แล้วลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าตามกลิ่นอาหาร แสงไฟสีแดงสลัวสลัวลอยวนเวียนมาทางบ้านของยายจัน ชาวบ้านที่ยังไม่นอนต่างเห็นแสงนั้น รีบปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา บางคนรีบดับไฟแล้วนอนคลุมโปง แม้แต่ตาหง่าที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง พอเห็นแสงไฟสีแดงลอยมาใกล้บ้านตัวเอง ก็ตกใจรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วแอบดูผ่านช่องหน้าต่าง นั่นมันอะไรกัน ตาหง่าพึมพำกับตัวเอง มือเท้าสั่น เหงื่อเย็นๆไหลซึม เขาเห็นแสงไฟนั้นลอยวนเวียนอยู่เหนือหลังคาบ้านของยายจัน ส่วนแป้งหอมกับเพื่อนๆ ยังคงกินข้าวกันอย่างสนุกสนาน ไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่เหนือหัวของพวกเธอ หลังจากกินเสร็จ พวกเธอก็นำเศษอาหารไปทิ้งที่ถังขยะหลังบ้าน กระสือที่ลอยวนอยู่เห็นเศษอาหาร จึงลอยลงมากินอย่างตะกละตะกลาม ทิ้งคราบเลือดและเศษอาหารเปื้อนเสื้อผ้าที่ตากไว้แถวนั้น เสียงดังกรุบกรับทำให้ตาหงาที่แอบดูอยู่สะดุ้งโหยง เสียงอะไรน่ะ ตาหง่าพยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่มองไม่เห็นอะไรในความมืด เขาเห็นแค่เสื้อของตัวเองตกอยู่ที่พื้น แต่ไม่กล้าออกไปเก็บ จึงตัดสินใจกลับเข้าไปนอน พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่แมวหรือหมาจรจัด แป้งหอมและเพื่อนๆกลับเข้าบ้านไปนอน โดยไม่รู้เลยว่าพวกเธอเพิ่งจะผ่านคืนแรกของเหตุการณ์ประหลาดที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย เช้าวันรุ่งขึ้น แป้งหอมและเพื่อนๆขออนุญาตยายจันไปถ่ายรูปรอบๆหมู่บ้าน แม่จ๋า หนูขอออกไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆแถวๆหมู่บ้านนะ หนูทำกับข้าวไว้ในครัวแล้ว แม่กินได้เลยนะคะ ยายจันพยักหน้า และบอกให้ลูกรีบกลับมาก่อนค่ำ พวกเธอเดินไปถ่ายรูปที่ลำธาร ที่นั่นพวกเธอพบกับหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ริมน้ำ เธอสวยมาก แต่ดูแปลกตาไม่คุ้นหน้า สวมผ้าพันคอทั้งๆที่อากาศร้อน แป้งหอมอดสงสัยไม่ได้ จึงเข้าไปทักทาย สวัสดีค่ะพี่สาว พี่มาคนเดียวเหรอคะ อยู่ที่นี่คนเดียวไม่กลัวอันตรายเหรอ หนูชื่อแป้งหอมค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอคะ หญิงสาวปริศนาเพียงแค่ยิ้มบางๆ ไม่ตอบคำถาม แป้งหอมสังเกตว่าเธอกำลังล้างหน้าล้างตา ดูเหมือนจะเหนื่อยๆ พี่คะ ช่วยถ่ายรูปให้พวกหนูหน่อยได้ไหม แป้งหอมยื่นกล้องให้ หญิงสาวรับกล้องไปถ่ายให้โดยไม่พูดอะไร ขณะที่แป้งหอมเดินไปรับกล้องคืน เธอได้กลิ่นคาวแปลกๆ จากตัวหญิงสาวคนนั้น แป้งหอมยื่นกล้องให้ หญิงสาวรับกล้องไปถ่ายให้โดยไม่พูดอะไร ขณะที่แป้งหอมเดินไปรับกล้องคืน เธอได้กลิ่นคาวแปลกๆ จากตัวหญิงสาวคนนั้น พี่คะ พี่ไม่ร้อนหรอ ใส่ผ้าพันคอแบบนี้ แต่มันก็ดูเท่ดีนะคะ เรามาถ่ายรูปด้วยกันไหม แป้งหอมถามด้วยความเป็นห่วง หญิงสาวปริศนายิ้มรับ และยอมถ่ายรูปกับพวกเธอ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่าอย่างเงียบๆ ตกค่ำหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ พวกเธอออกมานั่งดูดาวกันที่หน้าบ้าน บรรยากาศสบายๆ จนกระทั่ง เพื่อนคนหนึ่งชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า เฮ้ย นั่นดาวอะไรน่ะ สีแดงแปลกๆ แถมเคลื่อนที่ได้ด้วยว่ะ แป้งหอมรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย พอซูมดูภาพอย่างละเอียด พวกเธอก็ต้องตกใจ เพราะในภาพนั้นไม่ใช่แค่แสงสีแดง แต่มีใบหน้าของใครบางคนอยู่ด้วย ใบหน้าที่คุ้นเคย พวกเธอรีบเปิดดูภาพถ่ายกับหญิงสาวปริศนาที่ลำธารเมื่อตอนกลางวัน เมื่อเทียบกันดูก็พบว่าเป็นใบหน้าเดียวกัน ความกลัวทำให้ทุกคนกรีดร้องลั่น วิ่งกรูกันเข้าบ้าน เสียงโวยวายดังลั่นจนปลุกชาวบ้านแถวนั้นให้ต้องตื่นตกใจ เสียงกรีดร้องทำให้ชาวบ้านวิ่งออกมาดู พบเพื่อนของแป้งหอมคนหนึ่งนอนตัวสั่นอยู่หน้าบ้าน ตาหงารีบเข้าไปถาม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผีค่ะ เพื่อนของแป้งหอมชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ทุกคนเงยหน้ามอง เห็นกระสือสาวลอยวนเวียนอยู่เหนือศีรษะ ใบหน้าของมันเห็นชัดเจนภายใต้แสงจันทร์ ชาวบ้านต่างวิ่งหนีเข้าบ้านอย่างแตกตื่น เพื่อนของแป้งหอมตกใจจนสลบไป ยายจันทนไม่ไหวอีกต่อไป รีบไปตามหมอผีที่มีชื่อเสียงมาปราบกระสือ เมื่อหมอผีมาถึง เขาสัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วหมู่บ้าน ต้องรีบจัดการมันซะ ไม่งั้นหมู่บ้านจะพังพินาศ หมอผีเริ่มทำพิธีกรรม สั่งให้ปิดทุกทางเข้าออกของหมู่บ้าน ชาวบ้านรวมตัวกันอยู่ในวงสายสิญจน์ กระสือสาวที่รู้ตัวพยายามหนี แต่คาถาของหมอผีทำให้มันไปไหนไม่ได้ มันจึงกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง แต่พลังของคาถาทำให้มันทรมานนัก กลิ่นร้องด้วยความเจ็บปวด หมอผีได้ยินเสียงร้อง สั่งให้ชาวบ้านตามหาคนที่อยู่นอกวงสายสิญจน์ นั่นแหละคือกระสือ แป้งหอมที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทนไม่ได้ จึงบอกให้หยุดและอย่าทำร้ายเขา เพราะกระสือยังไม่ได้ทำร้ายใคร แต่หมอผีก็ไม่ฟัง สั่งให้ลูกน้องมัดแป้งหอมเอาไว้ เจ้าต้องดูให้เห็นกับตา ว่าผีร้ายมันเป็นยังไง หมอผีโยนเสื้อผ้าลงกองไฟที่จุดไว้ กระสือสาวดิ้นทุรนทุราย ร่างกายค่อยๆสลายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน แป้งหอมร้องไห้ด้วยความสงสาร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อทุกอย่างจบลง หมู่บ้านกลับสู่ความสงบ ยายจันส่งแป้งหอมและเพื่อนๆกลับกรุงเทพ แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจของทุกคน โดยเฉพาะตาหง่าที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อน บัดนี้ต้องยอมรับว่าบางสิ่งในโลกนี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล แป้งหอมกลับไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ช่วยกระสือสาวไว้ไม่ได้ เธอเข้าใจว่าบางครั้ง สิ่งที่เราเรียกว่าผีร้าย อาจไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่คิด แต่เป็นเพียงวิญญาณที่หลงทางและต้องการความเข้าใจ เช่นเดียวกับมนุษย์ทั่วไป จบบริบูรณ์